รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไว สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการตามตำนานเป็นรายการที่จะแสดงเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่บุคคล หรือพิธีกรรมต่างๆ ที่มีอยู่และเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย เรื่องราวที่เล่าขานแต่อดีตจะสะท้อนให้เห็นถึงชีวิต ความคิดและประเพณี จนก่อเกิดเป็นตำนาน ผ่านผู้ที่เป็นตำนานที่ยังคงมีลมหายใจอย่างพ่อรองเขามูลคดี และพิธีกรมากความสามารถอย่างน้องปิงปองสุขัญญภาโพธิรักษ์สองพิธีกรที่จะมาเล่าเรื่องราวและตามตำนานให้คุณได้รับชมไปพร้อมๆกันในรายการ และตำนานในเทปนี้จะเป็นเรื่องอะไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อรองด้วยนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการตามตำนานค่ะ รายการที่ปิงปองและพ่อรองนะคะ จะมาเล่าตำนานที่มีอยู่และเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยโอ้โหสถานที่เราอลังการมากแสดงว่าวันนี้เรื่องเล่าของเราก็ต้องอลังการไม่แพ้กัน
อือฮึ โอ้ใช่ลูกวันนี้พ่ออยากจะเล่าเรื่องของสถาปัตยกรรมที่เหลืออยู่ที่เดียวในโลกและก็เหลืออยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละงั้นเราไปดูประวัติความเป็นมาของโลหะปราสาทกันก่อนดีไหมว่ามีความเป็นมาอย่างไรก่อนที่จะถูกแต่งตั้งเป็นโบราณสถานที่สำคัญของชาติในช่วงเปิดตำนาน
ค่ะ ค่ะ
โลหะปราสาทเป็นโลหะปราสาทแห่งแรกและแห่งเดียวของไทยและยังเป็นลำดับที่สามของโลกซึ่งที่แรกอยู่ที่อินเดียที่สองอยู่ที่ศรีลังกาแต่ปัจจุบันได้ถูกทำลายไปแล้วทำให้ปัจจุบันที่ไทยเราจึงเป็นที่เดียวในโลก โลหะปราสาทในประเทศไทยก่อสร้างขึ้นโดยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวแทนการสร้างเจดีย์อีกทั้งพระองค์ยังโปรดให้ช่างเดินทางไปดูงานที่ประเทศศรีลังกา นำมาเป็นแบบสร้าง แล้วปรับปรุงให้เป็นศิลปะแบบไทย โลหะปราสาทนี้เป็นปราสาทสามชั้น มียอด สามสิบเจ็ด ยอด อันหมายถึงพระโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ มีสูงต้นใหญ่สูงถึงยอดปราสาทเป็นแกนกลาง เจาะลำต้นตอกเป็นบันไดเวียนขึ้น หกสิบเจ็ด ขั้น ทำให้เห็นถึงความอลังการและสวยงาม สมกับเป็นโบราณสถานของชาติไทย
โอ้โหพ่อคะพอทราบประวัติความเป็นมาของที่นี่แล้วอยากไปเดินเยี่ยมชมเลยค่ะ
แน่แน่แสดงว่าปิงปองอยากเห็นแล้วใช่ไหมลูกได้เลยเดี๋ยวพ่อจะพาไปเดินเที่ยวชมรอบๆอ๋อเดี๋ยวก่อนลูกวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านพระครูสุนทรจริยโกศล
ค่ะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชนัดดารามวรวิหารท่านจะมาเล่าถึงโลหะปราสาทแห่งนี้เพิ่มเติมให้เราฟังกันด้วยนะ แต่ตอนนี้พ่อจะพาปิงปองไปเดินเที่ยวชมรอบๆก่อนก็แล้วกันท่านผู้ชมครับตามมาเลยครับ
ประวัติความเกี่ยวข้องของโลหะปราสาทเกี่ยวกับประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้สร้างโลหะปราสาท ขึ้นในวัดราชนัดดาราม เพื่อเป็นเกียรติแก่พระนครแล้วก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุภายในโลหะปราสาทเราก็จะมีนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างโลหะปราสาทตั้งแต่สมัยเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันแล้วก็ยอดโลหะปราสาทก็มีสามสิบเจ็ดยอดก็หมายถึง โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเอาไปประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้
เป็นไงบ้างลูกปิงปอง
โอ้โหพ่อคะภูมิใจมาก รู้สึก <laughs> รู้สึกภาคภูมิใจเนาะที่เกิดเป็นคนไทยแล้วเราได้มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามขนาดนี้ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะถ้าใครได้มีโอกาสผ่านมาบริเวณถนนราชดำเนินกลางนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมได้มาจริงๆค่ะ
อืม
แล้วถ้ายิ่งขับรถผ่านตอนกลางคืนนะปิงปองเคยขับรถผ่านค่ะพ่อเขาเปิดไฟอะสวยมากแล้วสะท้อนกับสีเหลืองแบบนี้สวยมากเลยค่ะ
อืม จ้ะ
แต่ต้องถามพ่อนิดนึงว่า
อืม
เนื่องจากพ่อเนี่ยคือระดับตำนานนะคุณผู้ชม
อืม
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกเลยไหมคะโลหะปราสาท
คืออย่างนี้ลูก โลหะปราสาทที่ยังคงมีให้เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะว่าได้รับการปรับปรุงหลายครั้งมาก ภายหลังสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคตลงโลหะปราสาทก็ไม่ได้ปรับปรุงอีกเลย จนเมื่อปีพศ สอง พันห้าร้อยหก ได้มีการบูรณะครั้งใหญ่ ในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เดิมในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยโลหะปราสาทแห่งนี้ก็ทำได้เพียงแค่โครงก่ออิฐสลับกับศิลาแลงโดยยังไม่ได้ฉาบปูน และสมัยที่พระราชปัญญาโสพลสุข ปุญญรังสี ปีพศ สองพันห้าร้อยหก โดยมีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ก็ได้ร่วมกันปรับปรุงจนแล้วเสร็จ เป็นแบบก่อโบกปูนสีแดงมณฑปทาสีขาว และมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่น ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาสถาปัตยกรรม ก็ได้ออกแบบวัสดุมุง และก็เครื่องประดับหลังคา เป็นโลหะและทองแดงรมดำ ก็เลยทำให้ออกมาเป็นสีดำ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะลูกนะ ทางกรมศิลปากรก็ได้ร่วมกับทางวัดบูรณะมณฑปให้เป็นสีทอง
ค่ะ
โดยการปิดทองคำเปลวบนยอดทั้ง สามสิบเจ็ด ยอด โดยเริ่มดำเนินการจากชั้นบนสุดลงมา และมาแล้วเสร็จในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเมื่อก่อนโลหะปราสาทเนี่ยเราจะมองไม่ไม่ได้เด่นชัดอย่างนี้นะ
ค่ะ
เพราะมีโรงหนังศาลาเฉลิมไทยบังอยู่ แต่ตอนหลังเขาทุบโรงหนังศาลาเฉลิมไทยทิ้งแล้ว ก็เลยทำให้โลหะปราสาทดูเด่นเป็นสง่ามาก
อือหือนี่ถ้าไม่ใช่ระดับตำนานแบบพ่อเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะคะ จากที่ปิงปองได้ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะ ในปี สองสี่เก้าสอง
อือหือ
นะคะ เราได้ขึ้นโลหะปราสาทตรงนี้เนี่ยเป็นโบราณสถานค่ะซึ่งต้องบอกว่าเหลือที่เดียวแล้วในโลกอย่างที่พ่อบอกไปค่ะ
อืม อืม
แล้วก็
อืม
บูรณะแล้วเสร็จอย่างที่เราเห็นแบบสมบูรณ์แบบนี้เนี่ยก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
และจริงๆแล้วในไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ยังมีที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สำคัญของชาติอีกหลายแห่งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจที่ไหน หรือว่าตำนานเรื่องใด สามารถทักทายเข้ามาพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวกันได้ ที่แฟนเพจตามตำนานได้เลยครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับทางรายการตามตำนานได้ง่ายๆ วันนี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าสถาปัตยกรรมที่เรานำเสนอมีชื่อเรียกว่าอะไร เพียงพิมพ์ชื่อรายการและตามด้วยคำตอบ ส่งมาทางแฟนเพจ Facebook ตามตำนานลุ้นรับทันทีของรางวัลจากทางรายการตามตำนานไปเลย สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไหว
และในช่วงตามรอยสมุนไพรนะคะคุณผู้ชมวันนี้การดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะค่ะพ่อมาพูดคุยกัน
โอ้ยจริงเหรอโอ้โหดีมากเลยพ่อเนี่ยละตัวมีปัญหาเกี่ยวกับบนหัวเนี่ยลูกเอ้ยทั้งรังแคทั้งผมแห้งคือเมื่อก่อนพ่อแสดงหนังไงลูกมันต้องเซ็ตผมบ่อยเลยตัดปัญหาเดี๋ยวนี้ตัดผมสั้นเลย
ผมสั้นไปเลยหนูก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะผมร่วงเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะได้กลับมาคุยกันค่ะในช่วงตามรอยสมุนไพรเราก็มาอยู่กับพี่ดอทแล้วสวัสดี
เออ
สวัสดี
ค่
อ้าวหวัด
ครับ
ะ
ดีหวัดดีครับ
สวัสดีครับพ่อรองครับ
แหมดีเลยคุณดอสช่วยแนะนำหน่อยสิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับบนหัวเนี่ยมันจะมีสมุนไพรอะไรดีๆมาช่วยได้บ้างไหม
จะพูดถึงเรื่องของสมุนไพรในบ้านเรานะครับพ่อรองน้องปิงปองมันมีมากเหลือเกินครับ
อ่า อืม
ในอดีตนะครับพ่อรองเขาจะใช้วิธีการบดครับ
อืมอืม
บดแล้วก็เอาไปต้ม
อืม
เคี่ยวสักพักหนึ่งก็จะเอามาหมักแล้วก็เอามาสระผม
อืม
ซึ่งถ้าพูดไปแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกครับเพราะว่าใช้เวลานานมาก
โอ้โหนี่พอคุณดอสพูดแบบนี้นะพ่อเนี่ยทันนะปอง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องไอ้หมักด้วยสมุนไพรเนี่ยพอหมักปังไม่ต้องไปไหนนะลูกนะใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะต้มเสร็จกว่าจะหมักเสร็จโอ้โหเสียเวลา
โอ้โหพ่อหมักด้วยเหรอคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะคะเพราะเขามีนวัตกรรมใหม่ๆมีผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมออกมาใหม่ๆนี่เลยค่ะวางอยู่ตรงหน้าเราตอนนี้
โอ้ เออเหรอ เออ
พี ไว ค่ะคุณผู้ชมอยากจะแนะนำมากคือหนึ่งเซตเนี่ยมันใช้ง่ายมากเลยค่ะมีสามชิ้นนะคะคุณค่าทางสมุนไพรเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแชมพู
เออ
ครีมนวดแล้วเขาก็มีตัวเซรั่มด้วยแพ็กเกจสวยกลิ่นหอมและที่สำคัญใช้ง่ายก็คือใช้ตัวแชมพูก่อนสระผมเสร็จสักประมาณปิงปองแนะนำสองรอบคือสะอาดเลยสองรอบเสร็จลงครีมนวดเบาๆที่ปลายผมใช่ไหมคะแล้วก็พอผมเริ่มแห้งหมาดๆแล้วก็ลงเซรั่มที่โคนหนังศีรษะเท่านี้เองค่ะจะดูแลเส้นผมของเราได้ดีมากเนี่ยใช้ง่ายมากพ่อไม่ต้องไปต้มแล้วนะคะไม่ต้องไปต้มไปหมักแล้วค่ะ
เออ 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 เออเออ โอ้โหแหมนี่ดีแบบเนี้ยโดนใจพ่อโพ่เลยราคาเป็นไงราคา
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะของ พี วาย นะคะหนึ่งเซตเนี่ยจะได้สามชิ้นก็คือมีตัวแชมพู
โอ้โห เออ
มีครีมนวดแล้วก็มีตัวเซรั่มใช้ง่ายมากอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะหนึ่งเซตนะราคาปกติค่ะคุณผู้ชม สองพันสองร้อย บาท
อืม
แต่ถ้าโทรมาแล้วบอกว่ามาจากรายการตามตำนานนะคะโทรมาเลยนะตอนนี้หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะจะได้ราคาพิเศษไปเลยเหลือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท
อืม
ย้ำนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง
อืม
หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอตอนนี้ก็ได้นะคะ add add ไลน์มาคุยกันก่อนสอบถามรายละเอียด product กันก่อนก็ได้นะคะแต่บอกอย่างนี้ค่ะพ่อจำกัดแค่ห้าสิบสายเพราะว่าราคามันลดเยอะมากจริงๆ
โอ้โห
ห้าสิบสายที่บอกว่ามาจากรายการตามตำนานเท่านั้นนะคะขอบคุณพี่ดอสค่
อือหือ ขอบคุณมากดอสขอบ
ครับ
ะ
คุณครับขอบ
ขอบคุณครับ
แต่ความสนุกของเรายังไม่จบลงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าเรายังมีนิทานก้มเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
อืม
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับทางรายการตามตำนานได้ง่ายๆ วันนี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าสถาปัตยกรรมที่เรานำเสนอมีชื่อเรียกว่าอะไร เพียงพิมพ์ชื่อรายการและตามด้วยคำตอบ ส่งมาทางแฟนเพจ Facebook ตามตำนานลุ้นรับทันทีของรางวัลจากทางรายการตามตำนานไปเลย
และในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เราก็มีละครอีสานสนุกๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
อืม แล้วก็มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะเสนอละครเรื่องอะไรไปชมพร้อมกันเลยครับ
ซีรีส์อีสานนิทานก้มตอนงานการไม่ทำ
โอ้ย อืม เหล้าก็เบิด เงินก็บ่มี งานก็บ่มีเฮ็ด ถึงมีก็ขี้คร้านคือเก่า กินเหล้าดีกว่า กินเหล้าผู้เดียวไปเที่ยวก็บ่มีหมู่
มึงมานั่งหยังอยู่นี้ กูบ่ไปหาเหตุการณ์เหตุงาน หรือมักแต่กินแต่เหล้านี่ดิ
โอ้หวัดดีพ่อผู้ใหญ่
พี่กูอยู่พี่กูอยู่พี่
โอ้หวัดดีครับ
อ่า
มาย่างเฮ็ดหยังค่ำค่ำมืดมืดนะ
คำเสียตี้นี่มันเศร้าแล้วกูบ่ไปหาเหตุการณ์เหตุงานแน่
อ๋อเดี๋ยวมาบอกจั่งซี้ก็บ่ถูก
กูอยู่พี่กูอยู่พี่
อย่าว่าซั้นว่าซี้ล่ะมีจักยี่สิบบาทบ่เหล้ามันเบิด ร้านค้าเขาก็บ่ให้เซ็นล่ะอย่าว่านะว่าบ่มีน่ะเป็นฮอดผู้ใหญ่บ้านน่ะ ลูกบ้านเดือดร้อนก็ต้องช่วยเหลือกันตั่ว
โอ้ยโง่เนาะหักเสือกรู้ดีไปเบิดมึงเอาเอาเอา ถ้ามึงยังนับถือกูเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นะไปหาเหตุการณ์เหตุงานซะ
โอ้ยข้อยบ่เฮ็ดล่ะ มันข้อยขี้คร้าน เที่ยวบ่มีหมู่ มีผู้สาวก็ให้
เรื่องของมึง เออ เมาคือหมาเนาะ เฮ้ย เดิน โอ้หมาอยู่บ้านกูยังดูดีกว่าอีก โอ้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ่อผมอีกแล้วครับวันนี้ผมเฮ็ดยังให้เบิ่งนะพ่อแม่พี่น้อง รอติดตามนะครับเนาะน้องส้มเสร็จแล้วบ่
ใกล้แล้วอ้าย
รอแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับปึ๊บ อ่า น้องส้ม บ่ต้องฟ้าวเด้อไอ้ทาได้ตามไปลนโดนเด้อ ไอ้ไก่สิแล้วแล้ว
โอ๊ยบักนี่ความคิดมึงนี่มีแต่แนวเดียวเนาะไปเอาจานมาใส่
จ้า นี่จ้า
อืม
เอา
มึงยังสิเบิ่งแต่นมกูอยู่นี่เนาะสิไล่อีบ่นี่
ไล่จ้า
สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะมื้อนี้ค่ะตำปูปลาร้าแซ่บๆมาเขาบ่ต้องเว้าหยังหลายมากินกันเลยนะจ้ะ
แซ่บๆครับ กินเลย
กินพี่
อ๋อกินดีบ่โอ้ย
ไอ้เหลือเหลือหยุดไล่ก่อนหยุดไล่ก่อนมีคนยางมาพุ่นน่ะ
มีอย่างอีก โอ้ยละแม่นไผละยางมานั่นมันสิเข้ากล้องเด้บ่ฮู้จักสิคนคนกำลังออกโทรทัศน์อยู่นี่เฮ้อเขามาใกล้ๆน่ะสิได้เบิ่ง บ่ฮู้จักควบเนาะ
สวัสดีจ้าพ่อผู้ใหญ่
สวัสดีครับพ่อใหญ่ เออไม่เห็นยังล่ะครับเนี่ย
กูกำลังสิเมื่อบ้านมาเฮ็ดหยังอยู่หน้ากูนี่
พอดีผมกับเมียเนี่ยมาตำฮงกินเขาอยู่นะนี่แหละครับ
แล้วมันหยังขาดำๆนี่กูสิมาลักเข้าในหน้ากูบ่
มันโมแมนพ่อผู้ใหญ่อันอันนี้มันขาตั้งกล้องข่อยกำลังอันถ่ายโซเชียลลง YouTube นะจ้า
แม่นหยังว่าโคเขี้ยวโคเขี้ยวมันคือหยังวะ
โซเชียลบ่แม่นโคเคียวให้พวกแบบว่าคนเบิงหลายๆแค่แฮงมีคนเบิงหลายเฮาก็แฮงสิมีรายได้เข้ามาแล้วเฮาบ่ต้องเฮ็ดอิหยังอีกเลย
แมน
ดีเนาะเฮ็ดซำนี้ก็ได้เงินตอนนี้มึงได้เงินจักบาทแล้ว
ยังบ่ทันได้จักบาทอยู่ครับพ่อผู้ใหญ่
โอ้ได้หลายเนาะทุย ก็ดีแล้วพวกมึงรู้จักทำมาหากินคนเฮาถ้าขยันคือหมดบ่มีมือโอตายมึงเชื่อกูมึงเอาไปใช้ได้นะ
ขอบคุณครับพ่อผู้ใหญ่
ขอบคุณค่ะ
สูเสียหยังก็เฮ็ดโลดกูสิเมื่อบ้านแล้วเออเหลือเหลือว่างๆมึงไปเบิ่งหมู่มึงได้เด้อเมาคือหมานี่ชวนมันไปเหตุการณ์เหตุงานนำแน่กูเมื่อบ้านละ
ครับพ่อผู้ใหญ่ ห่วยมาหวัดบอกโป๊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 กไปเลยบาท
แล้วก็หัวเสียไปไสมาแล้ว
เอ๊ะ ผู้ใหญ่ว่าอยู่แถวนี้ล่ะอีหล่ะ
กูแม่นตกน้ำตายเลย เอ้า
เอ๊ะมันหลีให้โกนบ่
ไอเรือไอเรือเห็นไหมนอนอยู่นั่นไปเฝ้าไปเบิ้ง
บักเด่น โอ้ยมึงนี่มองนอนพี่มานอนมึงมานอนไหนอยู่นี่โอ้ยเมาได้สู่มือสู่เว้นเนาะเด่นเนาะ โอ้ย ปาด ตัวกันนักมึงไปกินควายมาคือกินซากมาจากไหนไหนมึงคือหนักแก
โอ้ย
โอ้ โอ้ยมึงนี่โอ้ เอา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  โอ้ย
ค่อยค่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผู้ใดเอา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 
ตาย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 
เอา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 กูกับเปียกกูกับเปียก ไอ้ โอ้ย โอ้นี่แม่นคนหรือแม่นโอ้ย
โอ้ยเด่นนี่มันก็ไม่ทำงานเลยนะวันวันเมาอย่างเดียวแล้วก็ยังไปขอเงินพ่อผู้ใหญ่อีก
คนที่เหมือนอย่างไอเด่นในละครมันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ
ค่ะ
ผิดกับคนที่เขาทำมาหากินลูกอย่างที่โบราณเขาว่าไงถ้าขยันเหมือนมดไม่มีวันอดตาย
คุณผู้ชมคะและความสนุกของรายการในวันนี้ก็จบลงแล้วค่ะเพราะว่าเวลาของเราหมดแล้วค่ะพ่อรอง
อืม ใช่
กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพุธหน้ากับปิงปองและพ่อรองรวมไปถึงรายการตามตำนานทางช่อง เก้า MCOT HD นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการตามตำนานตอนต่อไปตามรอยต้นตำรับขนมไทยที่ถูกจารึกไว้ในจดหมายเหตุกรุงศรีสืบทอดความเป็นเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทยจนทำให้ขนมไทยดังไกลไปทั่วโลก
ประเพณีของขนมไทยที่เก่าแก่ที่สุดนั่นคือประเพณีสี่ถ้วยหรือขนมสี่ถ้วย
มาตามตำนานขนมไทยไปพร้อมๆกันในรายการตามตำนาน